มาถึงตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ ยี่สิบ ภาควาโนะคุนิโดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าโลกจะลุกเป็นไฟการโจมตีของพลเรือเอกซึ่งคลิปนี้เราก็จะสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมไปได้เลยครับ เปิดตอนมาก็จะอยู่ในแถวหน้าน้ำใกล้กับแคว้นวาโนะนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นเรือที่มีตรงตาประจำของกลุ่มโจรสลัดผมแดงของแชงคุสนั่นเองโดยเรือของพวกเขาได้เดินทางมาที่แคว้นวาโนะนะครับซึ่งแชงก็ได้คิดถึงวันเก่าๆที่เขาเคยมาที่นี่เมื่อตอนที่เขายังเป็นโจรสลัดฝึกหัดใหม่ๆและแชงก็ได้บอกลาโอเด้งที่นี่ก่อนที่จะออกเดินทางไปตามความฝันเพื่อจะเป็นยอดโจรสลัดซึ่งแชงก็คิดว่าโมโมโนสุเกะกับฮิโยริน่าจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ในขณะเดียวกันแชงก็สัมผัสได้ว่ามีคนท่าทางแปลกๆกำลังบุกเข้าไปในแคว้นวาโนะนั่นก็คือพลเรือเอกเรียวคุกิวนั่นเองนะครับจากนั้นก็ตัดภาพมาที่งานเลี้ยงฉลองนะครับซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกันอยู่นั้นเหล่ากลุ่มเก้าปอกดาบแดงก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติและเมื่อพวกเขามารวมตัวกันนะครับก็รู้สึกได้แบบเดียวกันว่ามีกลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายลอยมาจากทางด้านนอกเมืองซึ่งเดนจิโร่ก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าพวกลูฟี่ร่างกายเพิ่งจะฟื้นตัวจึงให้พวกเขารู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดและเมื่อเรียวคุกิวมาถึงเกาะโอนิกาชิมะก็ได้พบเข้ากับกลุ่มเก้าปอกดาบแดงที่มาดักรออยู่เรียวคุกิวเลยบอกว่าเขามาหาเจ้าหนุ่มหมวกฟางลูฟี่พวกซามูไรยามาเกกะซึ่งเมื่อพวกเขาได้เห็นเรือคุกิวก็รู้ว่าเป็นคนของกองทัพเรือและนั่นก็แปลว่าเจ้านี่เป็นศัตรูจากต่างแดนของลูฟี่เรียวคุกิวเลยถามพวกเขาว่ารู้เรื่องของโลกภายนอกด้วยอย่างนั้นหรอจากนั้นไลโซก็เปิดฉากโจมตีด้วยดาวกระจายบุปผานะครับก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปลุมอัดเรียวคุกิวพร้อมๆกันเรียวคุกิวจึงได้แสดงพลังของผลปีศาจโจมตีใส่ไลโซและบอกว่าเผ่ามังกรฟ้าเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้และประเทศนี้ก็ไม่ได้เข้าร่วมกับรัฐบาลโลกจึงไม่มีสิทธิมนุษยชนก่อนที่เดนจิโร่จะพุ่งมาตัดแขนเรียวคุกิวเพื่อช่วยไลโซนะครับแล้วก็บอกว่าต้องสกัดเขาไว้ที่นี่ให้ได้เรียวคุกิวจึงได้ใช้พลังของผลปีศาจพงไพรไร้อาฆาตขยายตัวเป็นต้นไม้ยักษ์แล้วก็บอกว่าเขาคือมนุษย์พงไพรที่กินผลปีศาจโมริโมริเข้าไปและเขาก็คือธรรมชาติเป็นต้นกำเนิดชีวิตที่เทียบเท่ากับท้องทะเลและถ้าใครคิดจะมาขวางเขาก็จะกำจัดทิ้งให้หมดทุกคนเพราะประเทศนี้ไม่ว่าจะฆ่าคนไปสักเท่าไหร่ก็ไม่ผิดกฎหมายและโซจึงบอกว่าดูถูกกันเกินไปแล้วเห็นประชาชนของแคว้นวาโนะเป็นตัวอะไรกันเดี๋ยวคุคิวจึงบอกว่าการดูถูกพวกเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะมนุษย์อยู่ได้ด้วยการเหยียบย่ำผู้ที่อยู่ต่ำกว่าแต่เพื่อสันติภาพของคนส่วนมากการเสียสละคนส่วนน้อยก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้และประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตรอย่างแคว้นวาโนะก็ต้องเสียสละเพื่อโลกและบอกว่าอย่าเกลียดเขาเลยโลกก็เป็นแบบนี้แหละจากนั้นร่างของเรียวคุกิวก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าโจมตีกลุ่มเก้าปอกดาบแดงซึ่งเรียวคุกิวก็บอกว่าต่อให้ต้องฆ่าคนไปหลายพันคนเขาก็จะต้องตามหาเจ้าหนุ่มหมวกฟางลูฟี่ให้เจอให้ได้แต่แล้วยามาโตะก็โผล่มานะครับแล้วก็ใช้กระบองที่มีพลังของฮาคิฟาดใส่เรียวคุกิวเต็มๆจนบริเวณเกาะโอนิกาชิมะนั้นสั่นสะเทือนไปหมดจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับซึ่งลักกี้ลูก็บอกกับแชงว่าพวกเขาไปหาลูฟี่กันเถอะเพราะตอนนี้ลูฟี่เป็นโจรสลัดที่เก่งกาจและก็ร้ายกาจมากจริงๆซึ่งในขณะนั้นแชงกำลังดูใบประกาศจับของลูฟี่อยู่แล้วก็ยิ้มออกมาด้วยความภาคภูมิใจนะครับแล้วลักกี้ลูก็บอกว่าอีกเดี๋ยวจะเข้าสู่เขตแคว้นวาโนะแล้วแต่ยาโซก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบขึ้นฝั่งเพราะเขายังไม่ได้เตรียมใจที่จะเจออุซปเลยแล้วแชงก็ได้นึกถึงภาพของลูฟี่ในตอนเด็กที่ตอนนี้กลายมาเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นหนึ่งในสี่ของจักรพรรดิแห่งท้องทะเล จากนั้นก็ตัดภาพไปยังอดีตนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นเรือของกองทัพที่กำลังติดพายุอยู่แต่แล้วเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงก็เข้ามาใกล้พวกเขาซึ่งเบนเบกแมนก็ได้ส่องกล้องดูก็พบว่าเป็นเรือของ ซี พี ไนน์ จากกองทัพเรือแต่แชงก็บอกว่าไม่ต้องสนใจบุกเข้าไปเลยนะครับเมื่อเห็นว่าเรือของพวกโจรสลัดผมแดงเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรือของ ซี พี ไนน์ ก็ยิงปืนใหญ่เข้าใส่แล้วก็ไม่เข้าใจว่าพวกนั้นโจมตีเรือลำนี้ทำไมเพราะเรือลำนี้ไม่ได้มีสมบัติอะไรสักหน่อยมีแค่ผลปีศาจผลเดียวซึ่งในตอนนั้นทางรัฐบาลโลกก็เรียกผลปีศาจนี้ว่าผลกูมุกูมุหรือผลยางยืดที่ลูฟี่กินเข้าไปนั่นเองสุดท้ายผลปีศาจผลนั้นก็ถูกกลุ่มโจรสลัดผมแดงของแชงชิงไปนะครับจากนั้นก็ตัดภาพไปตอนที่แชงได้พบกับลูฟี่ตอนเด็กซึ่งก็เป็นตอนที่ลูฟี่ใช้มีดกรีดหน้าตัวเองเพื่อพิสูจน์ความกล้าให้กับแชงเห็นและแชงก็มารู้ทีหลังนะครับว่าร่างกายของลูฟี่สามารถยืดได้เพราะเขาแอบกินผลปีศาจที่แชงชิงมาเข้าไปและจากนั้นก็เป็นตอนที่แชงได้เสียแขนข้างหนึ่งไปเพื่อช่วยลูฟี่จากปลาไหลทะเลยักษ์ซึ่งพอตัดภาพกลับมายังปัจจุบันแชงก็คิดว่าเขาน่าตัดสินใจได้ถูกจริงๆที่ยอมเสียแขนไปในวันนั้นจากนั้นแชงก็บอกกับพวกลูกเรือว่าเขาไม่คิดที่จะไปเจอกับลูฟี่ซึ่งก็ทำเอาพวกลูกเรือหน้าต่างพากันประหลาดใจที่แชงนั้นพูดแบบนั้นนะครับและแชงก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในอาณาเขตของพวกเขาลูกเรือจึงรายงานว่าลูกน้องของลูฟี่ที่ชื่อบาโทอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งมันได้เผาธงโจรสลัดของพวกเขาแล้วก็เปลี่ยนเป็นธงของกลุ่มหมวกฟางแทนแชงจึงได้ถามพวกลูกเรือนะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงซึ่งในขณะนั้นเบนเบกแมนก็กำลังอ่านประกาศที่เสนาธิการของกองทัพปฏิวัติซาโบได้สังหารราชาคอบบ้าแห่งอาณาจักรอาราบัสตาจากนั้นก็ตัดภาพมาที่กองทัพเรือนะครับซึ่งก็ได้มีการเปิดตัวหัวหน้าสืบสวนคดีอาชญากรรมแห่งกองทัพเรือคุโรอุมะเทนเซโดยเขาได้พูดกับอาคาอินุว่าจะปล่อยกองทัพปฏิวัติแบบนั้นไม่ได้แล้วซึ่งอาคาอินุก็บอกว่าเขารู้เรื่องนี้ดีแต่ตอนนี้ไม่มีกำลังทหารแล้วและคุโรอุมะก็บอกนะครับว่าตอนนี้ซาโบได้กลายเป็นวีรบุรุษของโลกไปแล้วเพราะการตายของผู้สืบเชื้อสาย ยี่สิบ สมาชิกดั้งเดิมที่ก่อตั้งรัฐบาลโลกเมื่อ แปดร้อย ปีก่อนและการตายของเนเฟลตารีคอบรามีความหมายอย่างยิ่งต่อกองทัพปฏิวัติซึ่งก่อนเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงพวกนั้นได้บุกไปที่ดินแดนแห่งทวยเทพอันเป็นที่อยู่ของเผ่ามังกรฟ้าและได้ทำลายรอยเท้าของมังกรที่ทะยานบนฟากฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูงและได้ทำการประกาศสงครามและจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้บาโทโรมิวคุมะที่ตกเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้าถูกปลดปล่อยออกมารวมถึงสมาชิกของกองทัพปฏิวัติทั้งหมดก็หนีไปได้จากนั้นพลเรือเอกคิซารุก็ได้ถามนะครับว่าเรื่องการหายตัวไปขององค์หญิงวีวีที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเป็นยังไงบ้างซึ่งคุโรอุมะก็ได้รายงานแล้วครับว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงของสองคดีนี้อยู่อาคาอินุจึงบอกว่าตอนนี้เรือของราชาคอบบ้ายังจอดอยู่ที่เรดพอร์ตและดูจากสภาพแล้วคงจะกลับประเทศของตัวเองไม่ไหวคุโรอุมะจึงได้รายงานต่ออีกนะครับว่าตอนนี้พวกกบฏทั่วโลกต่างเทิดทูนซาโบนั้นเป็นพระเจ้าและเรียกเขาว่าจักรพรรดิเพลิงและความนิยมในตัวของซาโบในตอนนี้มีอิทธิพลมากกว่ามังกรกบฏดากอนผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพปฏิวัติซะอีกคิซารุจึงได้เสริมนะครับว่าตอนนี้เจ้าหนุ่มหมวกฟางลูฟี่น้องชายของเขาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิอีกด้วยซึ่งในโลกของโจรสลัดน้องชายของจักรพรรดิเพลิงก็ได้ทำลายระบบเก่าลงไปแล้วและยุคสมัยกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากนั้นก็ตัดภาพมาที่การต่อสู้ระหว่างเรียวคุกิวกับกลุ่มเก้าปอกดาบแดงและยามาโตะนะครับซึ่งเมื่อเรียวคุกิวถูกกระบองที่มีพลังฮาคิของยามาโตะฟาดใส่ก็บอกว่าฮาคินั้นแข็งแกร่งมากจริงๆยามาโตะจึงได้พูดกับเรียวคุกิวนะครับว่าพวกเขาอดทนต่อการปกครองอันโหดร้ายมามากกว่า ยี่สิบ ปีและบัดนี้ผู้คนได้รับการปลดปล่อยแล้วพวกเขาจึงจะไม่ยอมให้ใครมารบกวนงานเลี้ยงของพวกเขาเด็ดขาดเรียวคุกิวจึงได้ถามนะครับว่าเขาเป็นใครเขาจึงได้บอกว่าชื่อยามาโตะเป็นบุตรของไคโด เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ทำให้ริคุกิวนั้นถึงกับตกใจ จากนั้นโมโมโนสุเกะก็บินมาและจะใช้โบโลเบตยิงใส่ริคุกิวแต่กลับทำไม่สำเร็จนะครับโมโมโนสุเกะเลยบอกให้เขารีบไสหัวไปแล้วก็พุ่งเข้าไปกัดริคุกิวได้เห็นมังกรสีชมพูก็รู้สึกประหลาดใจนะครับเพราะไม่เคยได้ยินว่ามีพลังแบบนี้มาก่อน จากนั้นริคุกิวก็โจมตีโมโมโนสุเกะด้วยเถาวัลย์แล้วก็มัดเขาเอาไว้ซึ่งขณะที่ยามาโตะกำลังจะเข้าไปช่วยโมโมโนสุเกะก็ห้ามไม่ให้ยามาโตะลงมือนะครับจากนั้นก็ตัดภาพมาที่กองทัพเรือนะครับซึ่งอาคาอินุในตอนนี้ก็กำลังนำทัพเรือยกพลไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเขาก็บอกว่าให้ดานหน้าเข้ามาเลย เดี๋ยวเขาจะจัดการให้หมดทุกคนเอง และช่วงท้ายนะครับก็ตัดภาพมาที่เรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดง ซึ่งแชงก็ได้มาพูดกับเบนเบกแมนมือขวาของเขาว่าถึงเวลาไปเอาสิ่งนั้นแล้วสินะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือวันพีชนั่นเองนะครับแล้วเนื้อหาในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ก็จบลงตรงนี้ครับ ซึ่งใครชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ